โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในกับผมช่อง IPONDER นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำผัดผงกะหรี่ด้วยจากเทมเป้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเทมเป้ที่ผมทำแช่ช่องฟรีซไว้นะครับ เป็นเวลา ห้า วันนะฮะ อันนี้ก็เอาออกมาละลายแล้วก็นำมาหั่นนะครับ เป็นชิ้นๆแบบนี้ หรือว่าใครจะสะดวกหั่นเตาอะไรก็หั่นได้เลยนะครับ ส่วนของผมนั้นคือจะเอาไปใส่หม้ออบลมร้อนนะครับ ก็เลยต้องหั่นประมาณนี้นะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย ต่อไปนะฮะเราก็เอาไปใส่หม้ออบลมร้อนกันนะครับ ที่ผมเลือกใส่หม้ออบลมร้อนก่อนนะครับ เพราะว่ากินเปล่าๆแล้วรู้สึกว่ารสชาติมันเหมือนเห็ดดิบนะครับ ต้องเอาไปทอดก่อน ถ้าเอาทอดแล้วรสชาติมันจะเหมือนเห็ดที่เราเอาไปปิ้งกับไฟแล้วนะครับ รสชาติมันก็จะอร่อย มีมีรสชาติอร่อยกว่านะครับ กินกินง่ายกว่า ไม่เลี่ยนไม่อะไรนะครับ ตั้งไฟที่อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แล้วก็เป็นเวลา สิบห้า นาทีนะครับ เราก็ปล่อยให้เครื่องทำงานครับ เราไปทำน้ำปรุงผงกะหรี่ต่อ อ่า เตรียม เตรียมถ้วยเปล่านะครับ หนึ่งใบนะครับ มาไว้ทำน้ำปรุงนะครับ ใส่ผงกะหรี่ไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ หรือว่าใครไม่ชอบหวานก็ใส่ครึ่งนึงก็ได้ แล้วก็น้ำมันพริกเผานิดนึงนะครับ แล้วก็พริกเผา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป สอง ช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่ง สอง ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวใส่ไป สาม ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนเลยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะเติมนมข้นนะครับ ลงไป ก็ใส่นมข้นลงไปเลยนะครับ นมข้นนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ถ้าใครชอบสีเข้มๆก็ใส่น้อยๆ แต่ถ้าใครชอบสีจางๆก็ใส่เยอะๆนะครับ แต่อย่าใส่เยอะมันจะทำให้รสชาติที่เราปรุงมันจืดนะครับ ก็คนให้เข้ากันนะครับ ต่อไปก็นำถ้วยเปล่าอีกหนึ่งถ้วยนะครับ ไว้ตีไข่ลงไปนะครับ เราจะแยกนะครับ เราจะแยกไข่กับ น้ำปรุงนะครับ หรือว่าจะตีใส่รวมกันทีเดียวเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะแยกนะครับ เพราะว่ามันจะจะง่ายต่อการตีไข่นะครับ ผมใช้ไข่ไก่สองฟองนะครับ ก็ตีให้เข้ากันนะครับ อพอตีเข้ากันแล้วนะครับ ก็นำไปเทใส่น้ำปรุงของผงกะหรี่ที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ นำไข่ที่เราตีเสร็จเมื่อกี้ ลงไปเทใส่ได้เลย อพอเทเสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากันครับ อ่าพอคนเสร็จแล้วเราก็ชิมดูนะครับ รสชาติโอเคแล้วเราก็ เตรียมตัวผัดได้เลยนะครับ
อ่าตั้งกระทะเลยนะครับ ไฟกลางๆ ก็จะมีหอมหัวใหญ่พริกแล้วก็กระเทียมนะครับอ่าเทมเป้นะครับ ส่วนผสมหลักของเรา เทกระเทียมลงกระทะเลยครับ แล้วก็ผัดนะครับ ให้พอเกรียมๆ นิดนึง แล้วก็ใส่เทมเป้ลงไป ผัดนะครับ ให้มันเข้ากัน โอเค พอคิดว่าได้ที่แล้วนะครับ ก็เติมผงกะหรี่เพิ่มสีสันลงไปอีกนิดนึงนะครับ ให้สีสวยงาม แล้วก็ผัดครับ แล้วก็ต่อมาก็ใส่น้ำปรุงเลยนะครับ เทน้ำปรุงลงไปเลย น้ำปรุงที่เราปรุงไว้แล้ว พอเราเทน้ำปรุงเสร็จนะครับ เราก็ เริ่มคนเลยนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟประมาณไฟกลางนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก ก็ผัดผัดไปนะครับ ให้ทั่วครับ พอถึงตอนนี้เราเริ่มปรับอุณหภูมิไฟให้แรงเลยก็ได้นะครับ ต่อไปเราก็ใส่พริกลงไปนิดนึงนะครับ ให้เป็นสีสันสวยงาม แล้วก็คนครับ อพอคนได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะมาเตรียม รอใส่ผักขึ้นช่ายนะครับ ผักขึ้นช่ายถ้ามีเยอะก็ใส่เยอะไปเลยนะครับ มันจะได้หอมแล้วก็น่ากินนะครับ พอเราใส่ขึ้นช่ายลงไปแล้วนะครับ เราก็ ผัดต่อกันเลยครับ ตอนนี้คือสังเกตดูนะครับ ผงกะหรี่กับไข่มันจะ เกาะเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว มันก็หุ้มเทมเป้ของเราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผัดไปเลยครับ อ่าพอผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตักใส่จานได้เลยนะครับ อ่าอันนี้คือขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ ลองไปทำตามดูได้นะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ ผัดกับอ่าผัดผงกะหรี่เทมเป้นะครับ ใครที่กิน อยากลองกินพวกเทมเป้แล้วแบบกินไม่ได้ก็ก็ลองเอาไปประดิษฐ์ประดอยเป็นเมนูอื่นๆดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผัดผงกะหรี่จากเทมเป้ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ